โย่สวัสดีท่านผู้ชมยูทูบทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมฟันเกมเมอร์ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับงาน TGS กันนะครับ พร้อมกับเราบรรดาลิงลิงทั้งหลายนะครับ มาเพื่อนในกลุ่มลิงทั้งหลาย โอเคทักมามังกี้กันเลยทักทายหน่อย
มังกี้
วันเด ย่อวันเด ซึ่งผมก็ยังคงไม่ไปผมตอนนี้ผมคงไม่เข้างาน TGS ก่อนนะเพราะว่า คนมันแน่นแล้วก็ผมอาจจะไปถ่ายรวบยอดทีเดียวในวันอาทิตย์เลย คราวนี้ผมก็อาจจะแบบว่ามาถ่ายบรรยากาศรอบนอกดูก่อนนะครับพร้อมกับเราเพื่อนลิงลิงของเรานะครับ
มังกี้
มาเราก็ไปเดินทัวร์บรรยากาศเล่นกันสักหน่อยแล้วกันเนาะจะถ่ายตามจุดต่างๆให้แล้วกัน ถ่ายมดแดงสักหน่อยแล้วกันเนาะ โอเคครับ
กูเนี่ย ดับเบิลเอส
มาอันนี้ก็มีดอมของเฟียร์ทังเกอร์ด้วย มาแล้วก็ถ่ายซะหน่อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวลองขออนุญาตครับขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ โอเคถ่ายรูปหน่อยไหม โอเคเดี๋ยว ถ่ายรูปหมู่หน่อยครับ ถ่ายรูปหมู่ ก็เลย
ไอ้คุยไม่ข้ามแต่คุยว่าเอ้ย เนี่ยผลล็อกในเรื่องนั้นนะไอ้วีคือต่าง ที่ไม่ได้ตามนะ กูแบบ ก็ผมเป็นพูดแบบ ครับ เอาไปเกมกัน
อืม
กูตอบยังไงได้ไหมเพราะว่า
ก็
พอคุย
ลองตอบไปว่าฮงไกเกมกากครับสู้เฟียร์เกินไม่ได้
ได้แล้วตอบเพราะใครติดตาม
ฮะ ใครวะ
Objection ไอ้เหี้ย Objection ตีได้ไม่กินสองสายแต่แม่ง
เออ ได้ อืม อืม
ถ้าสมมติว่าพี่บอก
โอเควันนี้คน ซึ่งอยากจะบอกว่างาน TGS วันนี้นี่ก็
นะพี่จะเจอ
เจออะไรเหรอ
กิจอะไรพวกเนี้ย YouTube คนเนี่ยแฟน YouTube มาเต็มเลย
ยูทูบเบอร์เหรอวีทูบ
พี่เบด้วยแล้วก็ VTube เยอะเลย
ฮะ
ผมเข้า ตอนที่ผมแยกไปนั่งเล่นในเนี่ยเกมอะไรอะโอ้เต็มเลย
แฟนคลับเยอะ
แฟนคลับแต่เหี้ยทางเดินกูไม่มีเลย
อืม แต่จะว่าไป เกมจางหอยดีแม่งเยอะมากเลยประมาณ 80% พอได้อะ
อะไรพี่
อันนี้แบบว่าพูดบรรยายคลิปอะ เออ ก็ อันนี้ก็เรามาอยู่กับกลุ่มถ่ายคอร์สกันนะครับก็ทักทายแฟนรายการหน่อยครับ สวัสดี แล้วก็พร้อมกับกลุ่มเพื่อนๆนะครับที่ตอนนี้แบบว่ากำลังอันนี้กันอยู่ แล้วผมถ่ายแป๊บนึง อืม ทักทายแฟนรายการหน่อยครับถ่ายบรรยากาศ อืม โอเคถ่ายภาพสักหน่อยแล้วกัน พี่ทักทายแฟนรายการหน่อยแล้วกันเนาะทักทายแฟนรายการหน่อย ทักทายแฟนรายการหน่อยเนาะ สวัสดี อันนี้ถ่าย วิดีโอลง YouTube ต่อ อันนี้เราก็รอถ่ายหมู่กันอยู่เนาะ อันนี้เราก็รอถ่ายหมู่กันอยู่เนาะ อันนี้ก็ระหว่างนี้เพราะว่าจะไปถ่ายเก็บบรรยากาศเพิ่มเติมสักหน่อยแล้วกันเนาะ ระหว่างรอคนเข้ามากันก็ไปเก็บบรรยากาศหมู่กันก่อน อืม นะครับ หนึ่งสองสาม อันนี้ก็นอกจากในที่ในงานแล้วนี่ก็มีคนมาถ่ายในที่ศูนย์เศรษฐกิจด้วย เพราะว่าเบมันก็ใช้ได้อะเนาะ มีบักโกโจมาด้วย อืม อันนี้เราก็แบบว่าถ่ายบรรยากาศรอบรอบนอกไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเคมาดูรอบๆหน่อยแล้วกันเนาะ แถวนี้ก็ดอกไม้ลาสัตว์เต็มไปหมดเลยอะเนาะ อืม อืม ครับขออนุญาตถ่ายรูปหน่อย โอเคครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ชึบ โอเค อืม อะ อะไรวะเนี่ย อืม เออเออ
เดี๋ยวพี่ถ่ายรวมโปรคลิกนิดนึงนะพี่เพราะว่าไหนๆก็เรา
ถ่ายรถปอ
ถ่ายรวมไอ้แค่คลิกเฉยๆพี่เพราะว่า
ได้จะถ่าย ได้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมปิดกล้องไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่ในวันอาทิตย์นะครับ ก็ตอนนี้ก็ผมถ่ายนอกรอบงานไปก่อนเพราะว่าได้ยินข่าวว่าข้างในนี่ค่อนข้างคนค่อนข้างเยอะ เดี๋ยววันอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมพาเพื่อนอีกคนนึงไปถ่ายบรรยากาศภายในงานหน่อยก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ผมฟันเกมเมอร์ขอทำการปิดกล้องไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้ค่อยมาต่อกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ กามงาม